ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวของ Zeraora นะครับ ในตำแหน่งของ jungle หรือว่าเลนกลางนั่นเอง ตัว Zeraora เป็นตำแหน่ง speedster นะครับ เป็นตัวที่มีความคล่องตัวสูงแล้วก็ damage สูงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความบางนะ ก่อนอื่นเราก็จะไปอธิบาย set skill ที่เราเล่นวันนี้แล้วก็เซต Held Item นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันด้วยการโจมตีครั้งที่สามของ Zeraora นะครับ การโจมตีครั้งที่สามของ Zeraora จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และทำให้โปเกมอนฝั่งตรงข้ามเป็นอัมพาตนะครับ และฟื้นฟู เอช พี ของผู้ใช้ด้วย ต่อไปเป็น passive ของ Zeraora นะครับ คือทุกครั้งที่เราได้รับความเสียหายเนี่ย มันจะแปลงเป็นพลังโจมตีให้กับเรานะครับ ต่อไปคือ set skill ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ นั่นคือสกิล Volt Sweep นะครับ สกิลนี้จะทำให้ผู้ใช้พุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับ และสร้างความเสียหายกับโปเกมอนฝั่งตรงข้าม และเพิ่มความเร็วโจมตีพื้นฐานให้กับเรานะครับ และเมื่อกดใช้ครั้งจะวาร์ปกลับมาที่เดิมนะ และเมื่ออัปเกรดเพิ่มความเสียหายของสกิลนี้และระยะเวลาในการโจมตีเร็วนะครับ ต่อไปสกิลที่สองนะครับ นั่นคือสกิล Discharge นะครับ จะปล่อยไฟฟ้าออกมาจากรอบตัวเรานะครับ และสร้างความเสียหายกับศัตรูฝั่งตรงข้าม บริเวณใกล้เคียงในรอบสกิลนะครับ และจะมอบโล่ให้กับเราเมื่อเราโจมตีศัตรูโดนนะครับ และถ้าศัตรูที่เป็นอัมพาตโดนสกิลนี้ เมื่อสกิลนี้สิ้นสุดนะครับ จะดึงศัตรูเข้ามาหาเรา และจะสร้างความเสียหายทำให้ติดสถานะมึนงง และเมื่ออัปเกรดจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ ต่อไปจะเป็นสกิล ultimate หรือว่าท่า Unite Move ของเรานะครับ จะปล่อยสายฟ้าฟาดรุนแรงออกมานะครับ และสร้างความเสียหายให้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่ระยะสกิลผ่าน นอกจากนี้จะสร้างโซนพลาสมาขึ้นมานะครับ จะเพิ่มระยะโจมตีให้กับเราและความเร็วโจมตีขณะที่ผู้ใช้อยู่ในโซนครับ และต่อไปจะเป็นเซต Held Item ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ชิ้นแรกผมจะใช้เป็น Musical Band นะครับ ความสามารถคือเมื่อ เอช พี ของศัตรูเหลือน้อยเนี่ย เราจะยิ่งโจมตีแรงมากขึ้นนะครับ ชิ้นที่สองเนี่ยบางคนอาจจะใช้เป็น Focus Band นะครับ แต่ผมจะใช้เป็น Score Shield นะ เพราะผมไม่ชอบให้ใครมาขัดเวลาผมจะ dunk นะครับ หรือการทำสกอร์นั่นเอง ความสามารถของไอเทมนี้ก็คือเมื่อเราจะทำสกอร์เนี่ย กำลังกระชูดนะครับ เราจะได้โล่ขึ้นมาตาม Max เอช พี ของเรานะครับ ต่อไปก็เป็น Buddy Barrier นะครับ ซึ่งทุกตัวเกือบจะใช้หมดนะครับใน rank สูงๆ เพราะว่าเมื่อเราใช้ Ultimate หรืออยู่ใน Move เนี่ย จะทำให้เราและเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ได้ โล่ขึ้นมาตาม Max เอช พี ของเราแล้ว แล้วเมื่อกี้เราใส่ Score Shield ด้วย จะยิ่งทำให้เราได้โล่เยอะขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ set skill และ Held Item ของ Zeraora ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดู gameplay นะครับ ว่าวันนี้เราจะเล่นและเดินเกมอย่างไร ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภายในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่น Zeraora jungle นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นสาย เอ่อ ปล่อยสายฟ้ารอบตัวน่ะ เริ่มแรกก็ฟาร์มน้องหมานะครับ step ของ jungle คือ Zeraora เป็นตัวที่สามารถไป gank ในเวลสี่ได้นะครับ ถ้าเขามี fight ที่แหลมมากๆออกมา แต่ทางที่เราเล่นป่าเรารีบฟาร์มให้เวลห้าให้เวลนำฝั่งตรงข้ามก็ดีครับ เพราะว่าจะทำให้ skill เราแรงขึ้นนะ เหตุผลที่ เรา gank ไวได้เพราะว่า skill ของ Zeraora นะครับ skill สองมัน สามารถ stun ศัตรูได้นะครับ แต่ผมก็แนะนำให้ฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่า มอนมันจะเหลือทิ้งไว้นะ แล้วมันจะไม่มีใครมาฟาร์ม เราต้องฟาร์มแข่งกับฝั่งตรงข้ามด้วยแหละ อันนี้กบเขาค่อนข้างแหลมผมอยากจะเล่นนะครับ แต่ว่า เขาเดินกลับไปแล้วนะนกเข้ามาด้วย น่าจะรู้แหละ หากเขายังเข้าอยู่นะครับ โอเคนกไม่โดน เราตีได้เราดูดเลือด อ่ะ เขาวิ่งหนีไปแล้ว กี่ผมนึกว่าตัวจริงซะอีก หน้าตาคล้ายกันซะด้วย โอเคครับ เราโซนเอาพึ่งได้นะครับ ถือว่าได้เปรียบ เพราะว่าเวลข้างเราจะนำ เนี่ยข้างเราเวลสี่แล้ว แต่ว่า ตัวกบยังเวลสามอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้เพื่อนแหลมเกินไปนะครับ ผมจะกันเขาแล้วผมก็จะหนีนะฮะ สู้ต่อไม่ได้แล้ว เลือดมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมจะลองกลับไปฟาร์มนะครับ เพราะว่า Zeraora มันดูดเลือดนี่ครับ passive ของมัน แล้วเมื่อเราฆ่า monster ป่าได้เนี่ย เราจะได้ เอช พี ด้วยนะครับ skill แรกเราอัพเป็น Volt Sweep นะครับ เพื่อจะทำให้เราพุ่งได้ไกลมากขึ้น เอาน้องโบ เอา creep เราไปแล้ว เรามาเก็บปูตรงกลางนะครับ ปูและกุ้ง กุ้งแล้วกัน ผมอยากจะขึ้นไปแก๊งบนมากแต่เขาแบบ สูงไปอ่ะ อาจจะช่วยเขาได้นะครับ ผมจะตายเองหรือเปล่าเพราะเลือดผมก็น้อย โอ้ยมันเวลห้าแล้วนั่น เฮ้ยอันนี้เราลุมได้ เพราะว่าเขามาไกลไปนะครับ การสู้หน้าป้อมเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเนี่ย เพิ่งเกิดแต่ว่าเลือดเราไม่มีแล้วเราต้องกลับนะครับให้เขาได้เวลไปข้างบน เพราะว่าข้างบนเราอาจจะต้องทิ้งทิ้งเลนนะครับเพื่อมาเอาเต่าข้างล่าง ผมมาแล้ว เพื่อรู้หรือเปล่าว่าผมมา เมื่อกี้เราน่าจะเก็บป่าเขาไปได้นะ สตันได้ ได้หนึ่งตัว โอเคเราไม่ได้กบแต่เราได้ชูดนะครับ แตกเลยหรือเปล่าโอ้โหแตกเลย แสดงว่าข้างล่างนี่กดดันได้ดีมาก เราก็มาเอาเต่านะครับ พยายามติ๊กให้เพื่อนมาให้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนไม่มาก็ พยายามเอาให้ได้ เพราะว่า เต่านี่สำคัญมากนะครับทำให้ได้ อี พี ทุกคนนะครับ บางตัวนี่สามารถ มี skill ultimate ได้เลยหรือว่าถ้าอยู่ใน move นั่นเอง อันนี้ผมเดินสายขึ้นไปเก็บ object ข้างบนแล้วไม่เอาเอาผึ้งได้ เอ้ยไม่ใช่ผึ้งโลตอมเก็บคนก่อน ชูดได้เพราะว่าเขาหนีไปไกล ผมมี Score Shield ด้วยเหรอโอ้ยมี ultimate เมื่อกี้แอปโซเขามี ultimate นะครับเขาเลยเก็บไปได้หมดเลยสามตัว โลแตกไปแล้วผมเอาโลตอมแล้วกัน ป้อมแตกไปแล้ว ก็จะไม่ค่อยมีใครอยากจะขึ้นมาเอานะครับ เว้นแต่เขาจะยกขโยงกันมาจริงแต่เมื่อกี้เขาตายไปเยอะน่าจะเกิดช้าอยู่นะ อันนี้คือข้อดีของการเอา เอ่อไอเทม ที่ช่วยฟาร์มมานะ ผมไม่ได้เอาบิงมาไง อันนี้ผมก็ปล่อยโลตอมมาเลยนะ พอดูแล้วเขาเกิดมาเนี่ยจะกันได้อยู่ เราเอาเวลเอาลูกแก้วอย่างเดียวเอ้ยลูกบอล อย่างเดียวก็ได้นะครับ แอปโซนี่เอาเอาหมดเลยปะเนี่ย โอ้โหเอา อี พี หมดเลยอะ เกิดจะไม่รู้จะเกิดไงละเอาไปอีกเหรอ ผมไม่ได้ชูดแล้ว damage เราจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าเราจะยืนใน fight ได้ค่อนข้างนานนิดนึง เนี่ย damage เอ่อโฟกัสหลักของเราคือเก็บ attacker ของเขาให้ได้นะครับเราเป็น speeder นะ เราไม่สามารถไปสู้กับออราวหรือว่า defender ไหวนะ มาสู้ยาก เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละ เก็บคงะเนี่ย เอาปล่อย skill ไปนู่นแต่ว่าเราตีแรงอยู่ เรามี เรามีความเร็วโจมตี และดูดเลือด บินกลับ โอเค ได้ น่าจะได้แบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราเก็บ object ได้ทุกตัวนะ คืออย่างนี้มันจะทำให้แบบชนะง่ายขึ้นนะครับ เราจะมาตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามดีไหม ทำให้เขาได้เวลช้าลงไปอีก ช้าขึ้น ช้าลง ช้าขึ้น จะดักเก็บของอะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดูดเลือดเดี๋ยววะ เอาหอยมาเหรอ ใส่หอยมาเหรอ ถึงดูดเลือดได้ Held Item นะครับ มันจะมีชิ้นหนึ่งที่มันดูดเลือดได้ หรือ skill ดาวใจของเกคุงะมันดูดเลือดผมก็จำไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น attacker เท่าไหร่ โอเคเราได้โรตอมแน่นอนฮะ เพราะว่าเขาเทไปล่างหมด อาจจะได้ แป้นด้วย ได้ป้อม ได้แป้น สักอย่าง เขาเรียกว่าอะไรกันแน่ แต่ว่ามันจะ น่าจะได้แล้วครับ เราค่อยไปเก็บลูกบอลที่หลัง เขาไม่มากัน ชูดไปเลย ชูดเลย สกิลแล้วนี่ โอเคครับ แป้นบนเขาแตกละ ผมก็จะรีบเก็บเวล เขาอยู่ข้างล่างเยอะเนี่ย คือใกล้สองนาทีอ่ะ พยายามอย่าบวกนะครับ เก็บ ulti ไว้ให้เยอะ ไว้ให้ดี เอาไว้ใช้ fight ตรงทันเดอร์อย่างเดียวนะครับ ผมจะวนอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าเขาเทไปล่างหมด เผื่อมีใคร จะแอบมาชูดป้อม ชูดแป้น โอ้เรียกสองอย่างงง เต่าจะเกิดเนี่ยไม่ต้องไปเอาแล้วครับ เพราะว่า เฮ้ย กาเบียสมาไง เรามีสอง โดนลุมแล้ว เวลเรานำนะกาเบียสนายอุ้ย มันจะสู้ได้นะ กาเบียสเขาค่อนข้างโหดเลยเกมนะครับ เรารีบ warp แล้วกลับมา ทันเดอร์อย่างเร็วเพื่อนจะตายแล้ว ให้เขา skill ดูดเลือดมาอยู่ ตายละทันเดอร์ เอ้ย เฟเมโร ทันเดอร์อะไรล่ะ ทันเดอร์อยู่นี่ ปูตายครับ คุณปู เราจะเอาเกคงะนะครับ เพราะว่า มันลัดได้ ได้ทันเดอร์ โอเคครับ ได้ตาย อุ้ย skill ไปนู่นเลยเหรอ อ๋อผม จะบอก ความ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมชูดก่อน หนีก่อนครับ เอ่อ หนีดีไหมเนี่ย มันพุ่งมาอย่างนี้ก็ตายดิ อ่ะผมจะบอกให้นะครับว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เมื่อ เอ่อ เราเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเพื่อนมีอยู่ใน move ตอนไหน แต่มันมีวิธีดูอยู่นะครับ นั่นคือ ทุกคนเห็นตัวแอปโซไหมครับ มันจะมีติ่งสีขาวบนหัวเขานะครับ นั่นคือแสดงว่าเขามี skill อยู่ใน move แล้ว หรือ ultimate นั่นเอง สังเกตดูว่าตัวอื่นไม่มีนะครับ แสดงว่าเขาใช้ไปแล้ว หรือไม่ก็ยังไม่มี ตอนนี้แอปโซมี อ่ะคนคนยอมแพ้แล้วเนี่ยแอปโซใช้ไปแล้ว โอเคครับ ก็จบแล้วครับสำหรับตานี้ เพราะว่าเราค่อนข้างนำขานะครับ เราเก็บ object ได้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือว่าโรตอม แล้วก็ทันเดอร์นะ ค่อนข้างจะชนะยากนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สกอร์ไปเยอะนะครับ แต่ได้ kill ไม่ค่อยเยอะ ไอแอปโซเก็บไปหมดเลย ผมไม่ค่อยได้ไป fight ไง ผม เก็บ object ไล่ เก็บเวลอย่างเดียว เก็บตัวลงแล้วก็กันป้อมนะ การเล่นป่าเขาจะประมาณนี้นะครับ เน้น object เป็นหลัก แล้วก็ทำสกอร์นะ เราไม่จำเป็นจะต้อง fight ตลอดเนาะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เอ่อ ตัว Zeraora ในตานี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าอยากให้เป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ หรืออยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เวลสิบแปดแล้ว ผมจะไป Ultra ให้ได้เลย อย่าไปแรงสูงสุดให้ได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ